สมาคม ฌกส.อสม. จัดประชุมประจำเดือนไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคม 2566 ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ข้อมูลยังไม่เป็นที่เปิดเผยออกมานะคะ หลังการประชุมก็อาจจะมีการสรุปประชุม เพื่อให้ตัวเลขหรือว่าข้อแก้ไขอะไรมันถูกต้อง แล้วถึงจะประกาศให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ ถ้าทางสมาคมประกาศมาเมื่อไหร่ ป้าปอก็จะมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือจะบอกให้ทุกท่านได้ทราบว่าทางสมาคมได้ประชุมประจำเดือนไปแล้วค่ะ คณะกรรมการทั้งหมดก็ได้เข้าร่วมประชุมนะคะ มติที่ประชุมก็จะรับรองสมาชิกของเดือนพฤษภาคมว่ามีสมาชิกเท่าไหร่ มีผู้เสียชีวิตประจำเดือนนี้เท่าไหร่ เขาก็จะประกาศรายชื่อผู้ที่แจ้งเข้ามายังสมาคม ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 เมษายน 2566 แล้วก็เอามารับรองในกลุ่มที่เอกสารครบ คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินให้แก่ทายาทของท่านได้แน่ๆ ก็คอยลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าเดือนนี้มีผู้เสียชีวิตกี่คน ทางสมาคมจะหักกี่บาท แล้วยอดเงินสงเคราะห์โดยประมาณที่ทายาทจะได้รับคือกี่บาท รวมทั้งจะได้รู้ด้วยนะคะว่ายอดหักของสมาชิกแต่ละคนจะหักกี่สตางค์ คอยลุ้นกันต่อไปนะคะ ถ้ามีข่าวป้าปอจะรีบมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบค่ะ สำหรับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ